พุทโธธัมโมสังโฆ ร่วม ภาวนา ปรารภธรรม เป็นกำลังใจ เป็นกำลังธรรมในการ ปฏิบัติก้าวเดินกันต่อไปอีกจัก เล็กจักน้อย ขอเจริญพรพี่น้องทั้งบ้านน้ำเด้อ ทั้งฝั่งไทย หรือว่าญาติธรรมทั่วโลกที่ติดตามรับชมรับฟัง บรรยากาศการปฏิบัติธรรมสัญจรธุดงค์ ธรรมยาตรา เพื่อสันติภาพมิตรภาพไมตรี กัมพูชาไทยกัมพูชา ตอนนี้ก็พาคณะสงฆ์พาลูกพาหลานมาฝึกหัดขัดตน มาปฏิบัติธรรมสัญจรแล้วก็มาเผยแผ่พระศาสนา <coughs> มาเสื่อมสัมพันธไมตรี กับพี่กับน้องญาติธรรมชาวพุทธทั้งกัมพูชา กำลังเดินทางอยู่ในเมืองเสียมราชเสียมเรียบ แถวนครวัดนครธม <coughs> ซึ่งกับมืออื่นมือฮื้อ พันเตปัญญาทั้งอินเดียก็สิเดช บินมาร่วมเดินนำเห็นหมู่คณะเคยย่างเคยเดินนำกันตั้งแต่ ฝั่งไทยข้ามพม่าฮอดอินเดีย ย่างในอินเดียเคยไปเคยมานำกัน มาเห็นแล้วก็ อยากมาร่วมปฏิบัตินำอยากมาย่างนำ แต่ความคิดกับความเป็นจริงจะบ่คือกัน หรือ สิ่งที่เห็น หลายอย่างพี่น้องญาติโยมสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคาดการณ์บางเทื่อมันก็ บ่คือเฮาคิด บางเทื่อว่ามันสิทุกข์มันก็อาจจะบ่ทุกข์บางเทื่อว่ามันธรรมดาแต่พอมาแล้ว อย่างวิวภูเขางามๆสวยๆพอเฮามาเดินแล้วมันบ่สวยแล้วมันเหนื่อยมันสูงใส่กำลังหลาย หรือแม้แต่พากันมาเดินอยู่ในกัมพูชา ย่างมามื้อนี้ก็คิดไปคิดมาก็อยู่บ่สร้างอยู่พากันหนีจากอากาศเย็นสบายมาสู่อากาศที่ร้อน มาคิดเบิ่งฝั่งตะวันออกแถวจังหวัดตราด จันทบุรีแถวระยองแถว ไอ้ทาง ชลบุรีมันก็ยังร้อนเนาะมันก็ยังบ่หนาวน้ำเขาในช่วงนี้ว่าซั่นซะ ทางเมืองเหนือทางเมืองเลยเฮาอากาศหนาวๆทางภาคตะวันออกภาคใต้เฮานี่ต่างกันหลายองศา สั่นพอเฮาลงมาทั้งกัมพูชาทั้ง พนมเปญเพียล่ะมันก็ อยู่ไกล ต่ำๆลงมา ก็ร้อนซั่นล่ะพี่น้อง อากาศร้อนอบอ้าวย่างกันโอ้ยว่ามันย่างเมษาพฤษภา มื้อนี้ ถ้าย่างอีกจัก 2-3 กิโลจังค่อยสิฮอดที่พักนี่คิดว่าคงจะ หาหม่องพักจนแดดอ่อนจั่งสิเดินต่อพุ่นล่ะ เพราะว่ามันจนวิ่นแดด อากาศร้อนหลาย จนว่าญาติโยมจะถวายน้ำเอิ้นน้ำก้นทำท่าบ่ได้ยินพุ่นน่ะมันร้อนแฮงหลาย มื้อนี้ ทำท่าฟังบ่รู้เรื่องมันก็มี มันร้อนแฮงหลาย ในขณะเดียวกันอยู่ทั้งเมืองเลยทั้งเมืองเหนือเฮายังหนาว ยิ่งทั้งอัสสัม ยิ่งทั้งอัสสัมพุ่นน่ะทั้งพุ่นปัดแฮง หนาว แฮงหนาวคัก จังสั่นพันเตสิบินออกจากเมืองหนาวใส่เสื้อกันหนาวอุสุอาสะอยู่ <coughs> สิบินลงมา <coughs> เมืองไทยแล้วก็บินต่อมาเสียมราฐ เพื่อว่าสิมาร่วมเดินนำ จะได้รู้จักในการ เห็นทุกข์เห็นความร้อน เห็นความ <coughs> อบอ้าวในการย่างในการเดิน เส้นทางที่เฮา เดินมาเมื่อนี้ก็เกือบ20 กิโลพุ่นละ ขนาดว่ามื้อนี้ออกแต่เช้า แน่ กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำส่งนำอำนวยความสะดวกเบิง ก็อบอุ่นนี่ดอกพี่น้องทั้งใจก็ดีอบอุ่น เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นก็ให้การต้อนรับพี่น้องญาติโยมระหว่างทางก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ถวายน้ำถวายปัจจัยขอใส่บาตรลูกน้อยลูกหลาน เป็นภาพที่ เบิ่งแล้วเฮาก็ ดีใจ เฮาบ่ได้ดีใจกับ สิ่งที่เฮาได้รับเหมือนกันกับมอบดอกไม้ให้กัน มอบดอกไม้ให้เฮา บ่ได้เห็นดอกไม้เป็นสิ่งที่บ่มีราคาอีหยังมากมายดอกพี่น้องญาติโยม ดอกไม้เฮามาบูชาพระรัตนตรัยก็คือกันมื้ออื่นมาก็เป็นขยะก็เก็บไปถิ่ม แต่มันก็ออกจากใจจากศรัทธาเฮาวันพระมาวันศีลมา บุญยามมื้อเช้าตักบาตรจังหันบุญยามกลางวันก็แต่งเพลค่อยค่ำบุญยามค่ำก็เก็บดอกไม้ขึ้นใส่หิ้งบูชาเพิ่นว่าก็เป็นบุญคือเก่า ส่วนเฮาได้มาเก็บดอกไม้สักการะบูชาเฮาก็บ่ได้ เห็นค่าอีหยังดอกไม้เฮาบ่ได้เก็บมาบ่ได้เอามีราคาอีหยัง แต่มันก็ดีใจ ดีใจสุขใจ อย่างคนเฮาฮักกัน หรือว่าเฮาแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ พ่อแม่ ลูกหลานเวลาทำสัมมาคารวะกันลูกเก็บดอกไม้ธูปเทียน เอาไปเป็นขันเครื่องขอขมาพ่อแม่ก็ดีใจลูกก็สุขใจ ก็บ่ใช่ว่าเฮาจะดีใจเพราะเฮาได้รับ ขันดอกไม้ดอกไม้จักมันดอกอิหยังเฮาก็บ่ได้ใส่ใจสำดอกเทียนก็จักเทียนน้อยเทียนใหญ่ เฮาก็บ่ได้เอามาใส่อีหยังดอก แต่ว่ามันถึงดีใจมันถึงสุขใจเวลาเฮาทำสักการะกันนี่อาตมากำลังหยิบยกมาเว้ากับ ลูกหลานกัมพูชาข้าเจ้าพากันทำบุญ ด้วยเครื่องสักการะด้วยปัจจัยด้วยเงินเดียวอีหยังได้พี่น้อง เฮาย่างมาน้ำทางนี่ น้อยๆขอเงินแม่ได้500เลี้ยวพันเลี้ยวแล่นออกมาถือย่าง เยินมาแต่ไกลๆพุ่นน่ะว่ามันรถแมคโคร ถือเงินเลี้ยวแล่นแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหนออกมาแม่เอาเงินให้มาใส่บาตรอยากมาถวาย อาตมาได้ นั่งรับนำ ให้พรลูบหัวเล็กหน่อยอ่อนซ่อน บ่แม่นว่าเฮาดีใจเพราะเฮาได้ ปัจจัยเงินเดียว เฮาได้มาเฮาก็มาทำบุญถวายนิดหน่อยต่อคือเก่า แต่สิ่งที่มันปลื้มเพราะเฮาเห็นศรัทธาของลูกหลานชาวพุทธเฮาแสดงออก พระเณร เห็นลูกเห็นหลานตัวน้อยๆแสดงออกคือจังนักเรียนเขาเรียนนำถวายปัจจัย มันก็เป็นภาพที่ประทับใจดีใจนำลูกหลานว่า กว่าเขาจะรวบรวมความกล้ามันว่ามันเขายืนแนมเบิ่งเขายึกยักยึกยักตัดสินใจอยู่ กลัวว่าเขาสิกล้านำมาถวายนะ แนะนำมาหอดเฮาให้พร บ่แม่นว่าเฮาดีใจเพราะว่าเฮาได้เงินได้ปัจจัยแต่เฮาดีใจเพราะเห็นลูกหลานอาจต้องเปรียบเทียบใส่ คนรักที่เขามอบดอกไม้ให้กันในวันวาเลนไทน์ลูกหลานเอาเครื่องขอขมามากราบขอขมาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บ่ได้ดีใจอุ่นใจอยู่ที่เครื่องขอขมาอยู่ที่ขันปัดขันขอขมาขันดอกไม้อีหยัง ขันดอกไม้นี่ก็แล้วแล้วเฮาก็วางไว้หั่นละ พอมันอื่นมามันก็เหี่ยวแห้งเน่าไปเฮาก็ถิ่มไปนะ แต่ความอิ่มใจความดีใจว่าลูกหลานมากราบมาไหว้มาแสดงความกตัญญูขอขมาเฮา ก็ดีใจไปนานเท่านานจังซั่นนะพี่น้องจังซั่นพากันเดินมานำทางนี่ก็คือกัน เห็นลูกเห็นหลาน เห็นคุณยายคุณโยมทั้งหลายเขาพากันมาถวายปัจจัยมา ถวายน้ำดื่ม น้ำเฮานั่นเฮาพายมานำมันกับพ่ออยู่นะ เฮาพายมานำกับพ่อดื่มพ่อ ฉันอยู่หั่นนะสำหรับว่าน้ำดื่มเฮานั่นนะ แต่ว่าที่เขามาให้อีกเขายินดีน้อมรับจับเอาแพ็กน้ำขวดน้ำเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นน้ำใจ นะมันมีความสุขกับน้ำใจที่เขามอบให้มันมีความ สุขกับศรัทธาที่พี่น้องชาวพุทธเฮาเกิดขึ้นมา ใน เดือนที่เฮาบ่เคยย่างเข้ามา ในสถานที่เฮาบ่เคยย่างเข้ามา เขาใส่บาตรคือกัน พี่น้องพากันใส่บาตรใส่หลายๆใส่กันจนสุดหมู่บ้านแต่ละกลุ่มแต่หยังนี่เฮาได้เข้าจนสิเต็มบาตร ได้แกงได้ขนมได้ อิหยังใส่คูถังสังลีเฮาเรียกวัดเฮาจนว่าแบกเซ่ขึ้นรถส่งกลับกัน ซ้ำเฮาเสียเอามาฉันซื่อๆนั่นเฮาพ่อตั้งแต่ซอยแรกแล้ว พ่อแต่ซอยแรกพ่อตั้งแต่ ปากซอยอยู่หน้าวัดแล้วซ้ำเฮาพ่อฉันอิ่มซื่อๆน่ะ แต่ที่เฮาโปรดกันไปเพราะเฮาดีใจเห็นศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธ เห็นศรัทธาที่มันพากันมาทำบุญตักบาตรคือเห็นความดีที่ออกจากใจ เห็นบุญที่มันออกจากจิตจากใจในการแสดงออกนั่นล่ะคือสิ่งที่เฮา เพิ่นเอิ้นว่าบุญบุญนี้คือสื่อความสุขเพิ่นว่า บุญบุญนี้คือความดีอันยิ่งใหญ่ จั่งซั้นในบางครั้งแม้แต่ความทุกข์ที่เห็นมันก็กลายเป็นความสุขเมื่อผ่านไป อย่างตอนนี้พาลูกพาหลานพาลูกศิษย์มาเดินอยู่ตอนนี้ก็ถือว่า ทรหดพอสมควรนะพี่น้องอาจจะบ่ทันถึงขั้นว่าคือจังปี72ตะวันเพิ่ง ปีนั้นย่างออกจากหนองประพงพุทธภาฮ้อนอีดี ถนนหนทางระยิบระยับพยับแดดนี่ว่าแม่นกันกับ เปลวเพลิงเปลวไฟอยู่ถนนเฮามองไปข้างหน้าอันนี้บ่ถึงปานนั้นแต่มันอากาศมันแห้ง มันร้อนนะมันก็แห้งนะ อากาศมันแห้งนำ บางเทื่ออากาศร้อนแต่มันก็ยังมีความชื้นอยู่นะ ร้อนๆแต่ว่าอากาศมันมีความชื้นมันก็บ่นี่อากาศมันแห้ง ย่างมานี่ เดินมา แต่ว่าเฮาก็ได้เห็นว่า อีหยังก็ตามพี่น้องญาติโยมร้อนกายมันก็ยังมีความสุขอยู่ดอก ผ่านๆไปแล้วตอนนี้อาจจะทรมานแน่ มันมาเปรียบเทียบแล้วให้เลือกก็ยังสิเลือกก็ร้อนกายบ่เอาร้อนใจ จึงที่มันน่ากลัวคือร้อนใจ บ่แม่นร้อนกาย เพราะร้อนกายเฮาย่างมาเฮาหลบเข้าห่มมันก็เซา เฮาหลบเข้าเงามันก็หาย มันร้อนกายนี่ พากันลงไปปูสาด ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นมาเนี่ยย่างมาฟังเพิ่นเรียนภาษากันก็ม่วนนำเพิ่นอยู่หั่นนะ เข้าไปพากันไป ได้น้ำ ข้าเจ้าหิวน้ำแล่นมาให้เอาน้ำแรงมื้อนี้เห็นนักเรียนน้อยๆ หิวถุงน้ำแข็งใหญ่ๆกับขวดโคกมาถวาย อยู่หม่องนั่งเซามีแห้งเด็กน้อยนักเรียน3คน นี่มันก็คือเป็นภาพประทับใจเห็นแล้วมันก็เย็นตาเย็นใจ เฮาก็นั่ง ซั่นเมื่อว่าเฮาฮ้อนกายเฮาหลบลงไปในห่มในเงา เขาห่มมันหายเขาเงามันสบายพากัน เอาสาดมาปูนั่งเซามีแห้งลมพัดเย็นสบายสบายดื่มน้ำเย็นๆมันก็ผ่อนคลายไป ตั้งหลักจะข้าวหนึ่งกับพากันย่างต่อสู่ฮ้อนไปอีก มันหลบง่ายพี่น้องหลบความฮ้อนทางกายเฮาสมมติไปซื่อๆนะ เฮาสมมติพอเฮาทำความเพียร คันเฮาบ่อยากสู้ คันเฮาบ่อยากสู้ เฮาบ่เดินก็จบ เขาห่มบ่ออกมาง่ายเด้อสิเขาไปห่มหาผ่านวัดใดวัดหนึ่งมา เฮาแวะเข้าไปปูสาดนอนจำวัดกันจนวัด บ่าย 3บ่าย 4แสงแดดอ่อนๆจังพากันย่างต่อมามัน ก็พ้นแล้วหนีจากความร้อนนะสันบ่เป็นเรื่องใหญ่แห้งปานใด สำหรับว่าฮ้อนกายนี่พิจารณาภาวนามา แต่เวลามันฮ้อนใจนี่พี่น้องมันสิหลบง่ายคือเฮาเข้าห่มบ่บัดนี้ เวลามีเรื่องมีปัญหาในชีวิตเฮาให้เฮาฮ้อนใจเนี่ย มันฮ้อนใจมันอึดอัดในใจมันคับแคบในหัวจิตหัวใจเฮาเนี่ย มันสิลบง่ายคือจังเฮาแวะเข้าห่ม มันสิเย็นง่ายคือเฮาเปิดพัดลมใส่บ่มันเนี่ยนั่นล่ะเป็นชีวิตของคนเฮาต้องมาขวนขวายแสวงหา พระเฮาก็ดีโยมเฮาก็ดีทุกคนมันมีเบิดเวลาฮ้อนอกฮ้อนใจ เวลาลำบากทั้งจิตทั้งใจเวลามันอึดอัดขัดเคือง สังคมเฮามันอยู่นำกันไปบางเทื่อมันก็ อยากให้แต่หมู่ อยากให้แต่ชาวบ้านเขา ทำถือใจเฮา เวลาหมู่บ่ถือใจเวลาคนอื่นเว้าบ่เข้าหูคนอื่นทำบ่ถือใจเฮาก็ ไอ้ งดงิด อยากโต้ตอบเคียดแค้นหรือว่าอยากเฮ็ดใส่นั่นคือมันเป็นเรื่องของสังคมเฮา แต่เฮาบ่เคยแคร์ความรู้สึกผู้อื่น อยากให้คนอื่นเทคแคร์เฮาแต่เฮาบ่เคยแคร์ผู้ใดนั่นมันเป็นธรรมชาติของสังคมเฮามันก็เลยเกิดความร้อนอยู่เสมอ เกิดความทุกข์ในใจเกิดความหงุดหงิดทำให้จิตใจเฮาตกต่ำอยู่เรื่อย นั่นคือหนทางเดินชีวิตพี่น้องญาติโยมที่เฮาสิพ้อมันยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์อีกแสงกิเลสแสง กิเลสตัณหาที่มันฟาดมาหัวใจเฮาเนี่ยจักสิลบลงไปไส จักพระสิเป็นนางดีนาง อยู่ไสทุกข์น้ำลูกอุกน้ำหลานหมู่นี่มันฮ้อนใจ เพราะความเป็นประพฤติมันปรับกันบ่ได้ง่ายๆมันบ่แม่นว่าเห็นลูกเมาลูกติดยาบ้าลูกใส่เงินบ่เป็นเก่าเป็นท่าทุกข์น้ำเขาฮ้อนน้ำเขา มันสิเอาไปเว้าปุ๊บโอ้ยเอาเศร้ากับอกกับใจมาตั้งสัจจะ สมาทานต่อไปจะเศร้าเสพยาบ้า จะใส่เงินเป็นประโยชน์จะบ่ให้ลูกให้เมียบ่เถียงแม่ ต่อไปจะตั้งต้นไม้คันเฮาพอแนวนั้นมันก็ซ้ำกันเข้ายางมาห่อนๆแววห่มนางสันน้ำเย็นแล้ว แต่เฮามาสิพอได้ง่ายๆแต่บัดนี้ฮ้อนม่วนบ่นี่บางเทื่อก็ฮ้อนจนว่าได้ตายนี้จากกัน ฮ้อนจนว่าบ่ได้ รับรู้ ประสาทบ่รับรู้พุ่นแล้วเฒ่ามาหลงหน้าหลงหลังจนว่าบ่รับรู้เรื่องราวพุ่นแล้วจังค่อยได้ผ่อนคลายไป นั่นนะพี่น้องจังซั่นในการมาจังซี่ในการเดินแนวนี้นั่นเฮาเดิน หาแนว มาเป็นตู้เย็นใส่ใจเฮานี่ล่ะหามาเป็นห้องแอร์ปรับจิตปรับใจเฮานี่ล่ะ มาฝึกมาหัดให้มันมีเครื่อง ปรับความรู้สึกเฮา ให้มันเนี่ยมันฮ้อนเฮาเข้า รถแอร์มันก็จบเข้า ห่มเข้าเงามันก็จบแต่ฮ้อนใจเฮาสิแวะเข้าไปไส มันร้อนใจเนาะสิแวะเข้าไปไส แวะเข้าไปวัดมันก็ยังบ่เย็นเด้คันเฮาบ่มีธรรมะ เฮาบ่มีสติบ่มีหิริโอตตัปปะเฮาบ่มีขันติโสรจะเฮาบ่มีพลังธรรมพลังใจที่เข้าสู่ธรรมภาวนาบ่เป็น มันร้อนมันอึดอัดมีเรื่องมีปัญหามีทุกข์อย่างมากคือมีหม่องปล่อยหม่องปลงหม่องว่าง จนว่าเฮามันเฒ่าก่อนวัยมัน ผิวคล้ำหน้าเขียวเข้าผุนตัวธรรมดาบ่คนเฮาเวลามันร้อนมันทุกข์ เวลามันทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ย จังซั่นครูบาอาจารย์ มาเดินมาย่างเนี่ยมาเพื่อว่าหาหม่องปอง ภาวนาหาหม่องผ่อนคลายให้เจ้าของ มาฝึกเพื่อว่าจะได้ฝึกหัดละว่าง เพื่อว่าจะได้พากันมา มีทางปรับความรู้สึกเฮาให้มันอยู่เย็นเป็นสุขแน่สันดอก เพราะว่าเฮาย่างไป เฮาเดินในวัฏสงสารเนี่ยโอ้ยเจแม่นมันมีแนวมาให้เฮาห่อนใจบ่อย เพราะว่าหน่อยหนุ่มซุ่มเฒ่าซ้ำใดก็ดีพี่น้อง <coughs> ขาดธรรมก็คือขาดพัดลม ขาดสติก็คือขาด เครื่องปรับอากาศในรถเฮาหั่นละ นั่งรถแอร์บ่เย็นเนี่ยโอ้ย น้ำยาแอร์เบิดบ่พัดลมตายบ่เพราะว่า ใจสูบสิขาดเข้า มันยิ่งไปกว่านั้นหลายร้อยเท่าละพี่น้องเอ้ยสำหรับใจคนเฮาบ่มีธรรมะ มันขาดสติ ไปแบกเอาปัญหาผู้อื่นไปแบกเอาเรื่องผู้อื่นไปแบกเอาคำเว้าผู้อื่น ไปแบกเอาการความประพฤติปฏิบัติของผู้อื่นมาเป็นทุกข์เจ้าของ จังว่าบางเทื่อนั่นจังอาตมาเว้าอยู่เรื่อยตัว บางเทื่ออยากให้เขาดีจนเจ้าของ อยากให้เขาขึ้นสวรรค์จนเจ้าของตกนรกอยากให้เขาดีจนเจ้าของ ชั่วจังสีหน้าพี่น้องมันเป็นแต่เหลือใจให้เจ้าของคือหยังนี่เด้คนเฮา เป็นแต่เหลือใจ <coughs> เห็นบอกเพิ่นว่า ไอ้ ทหารรบกันผู้หนึ่งอยู่ใต้หน้าผู้หนึ่งอยู่ใต้หน้าผาผู้หนึ่งอยู่บนหน้าผา ผู้รมเขาก็เฟียงระเบิดขึ้นไปเทิง เฟียงระเบิดขึ้นไป มันนี่มันบ่เข้าไป มันบ่เข้าไปซ้ำมันสิตกลงของเก่าตกลงไปใส่หัวพวกเฟียงขึ้นบ่แห้งอ่ะเด้ ผู้อยู่เทิงก็ ไปตีรัดซะติละบัดนี้ ไปตีรัดเอาค้อนตีรัดมันละแตกใส่หัวเจ้าของซ้ำระเบิดเขาเฮาตีรัดมันสิตกไปใส่เขาอยู่แล้วมันเฮาไปตีรัดได้แตกใส่หัวเฮาคนนะ ถ้าแม่นเฮาปล่อยปั๊บมันก็ตกลงไปแตกอยู่ลุมใส่พวกเฟียงขึ้นมา ชีวิตของคนเฮาที่เฮายังบ่ทันได้มีธรรมะเฮาบ่ทันได้มีสติภาวนาบ่ทันได้พี่น้องมันก็จังสั่นล่ะ คำเว้าของคนอื่นมันเขาสิเว้าให้เฮาก็สร้าง ความประพฤติของผู้อื่นมันเขาสิประพฤติมาเกี่ยวข้องกับเฮาก็สร้างสำหรับผู้มีธรรมะเพิ่นละบ่รับเอา มันเลยบ่แตกใส่เพิ่นน่ะนะไปแตกใส่ผู้เว้าไปแตกใส่เขาคือเก่าทุกข์เขาเก่าแม่นผู้เว้า จังว่าจิตของพระอริยเจ้าเพิ่น <coughs> ผู้ใดวี่เขวี้ยงอิหยังขึ้นมาซ้ำกันกับโทมน้ำลายขึ้นฟ้าตกไปใส่เขาคือเก่าเพราะเพิ่นบ่เอา เพิ่นก็เลยเปรียบเทียบใส่กันกับ อันนี้มันเพิ่นเปรียบเทียบแม้อาตมาเคยอ่านข่าว พวกรบกันนี่ล่ะเขาเขวี้ยงระเบิดขึ้นไปใส่ ที่จริงแล้วมันสิตกลงไปของเก่าแล้วทหารพวกนั้นไปจะไปคือจังได เอาค้อนเนื้อเอาถ่ายปืนเนี่ยไปตีรัดมันเลยแตกใส่เจ้าของหมู่เทิงทั้งหมู่ทั้งเจ้าของประกันบาดเจ็บตามๆกันไป ก็เลยน้อมนำมาใส่การปฏิบัติของหมู่เฮานี่ล่ะพวกหมู่เฮามันยึดอารมณ์ของผู้อื่นมันยึดเรื่องของผู้อื่น บางเทื่อมันก็ว่ามันอื่นอื่นไกลนี่ล่ะมันลูกเฮาหลานเฮาสามีภรรยาเฮาอยู่นำกัน นี่ล่ะมันก็เลยเวลาเขาเขี่ยงเขาเว้าเขาหยังมาเฮาก็เลยไปแบกเอา เขาแบกเอา เขาเอาโยกอิหยังขึ้นเฮาก็เอาบาไปใส่ เอาข้อไปหนุนเอาเบิดจะของเปื้อนของเหม็นของเน่าของอิหยัง จะเป็นคำสรรเสริญหรือคำนินทาคำ หายหรือคำดีหยังเฮาไปแบกเอาเบิดนั่นล่ะคือปัญหาของสังคมชีวิตของพวกเฮาทั้งหลายมันก็เลยทุกข์บ่เศร้ามันเลยเสียบุคลิกเสีย ทรงเสียวาดเสียทรงในการเดินทาง จังว่าพระอริยเจ้าเพิ่นบ่มีเสียวาดเสียทรงไผสิเว้าสิว่าไผสิมีหยังมาเพิ่นก็นิ่งของเพิ่นไปได้ของเพิ่นเฮาอยากได้จังซั่นล่ะจังมาฝึกมาหัดพี่น้องเอ้ย มาฝึกมาหัดฝึกหัดละว่างมาประพฤติปฏิบัติ นี่ล่ะมาเบิ่งเอาความร้อนภายนอกมันคือหลบง่ายแท้ร้อนภายนอก แวะเขาห่ม แวะเขาห่มได้ถุงน้ำแข็งมันก็คือจังสุดจุดปุดเอาโลดเบิดจับกันไปทางใด ย่างมาเหือหย่อยเหือยัง ร้อนแทบลมแทบไหม้ พอจะเขาห่มไหม้ ปูเสื่อปูสาดลงนั่งได้น้ำเย็นน้ำแข็งมาจักก่อนพกมาสักขวดมันจักกันไปไสอันร้อนๆที่มาบางหันมันหลัด หายไปกับพริบตาหลดหายไปกับถุงน้ำแข็งโอ้มันก็จะมันหลบง่าย บัดถ้าความร้อนใจเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจังได๋เฮาสิหลบได้จังซี่ ความร้อนจิตร้อนใจอึดอัดขัดเคืองความทุกข์ทั้งจิตทั้งใจเฮานี่ พากันย่างมาร้อนๆมื้อนี้ 10-20 กิโล คันบ่ว่าอยากฮอดไวแน่เนี่ยมันบ่ได้แอมแล้วบ่ได้บ่อึดห่มบ่อึดหม้องเข้าพักหม้องหลบ ยันบ่อึดน้ำสันน้ำดื่มบ่อึดน้ำแข็ง บ่อึดพัดลมว่าแต่บ่อยากนั่นนี่ว่าแต่บ่อยากร้อน แต่เฮาอยากฝึกอยากหัดอยากปฏิบัติเฮาก็เลยสู้กันมา จังว่ามันเวลาเฮาทุกข์ใจร้อนใจอึดอัดใจลำบากใจตีบตันในหัวใจ มันหลบง่ายคือจังเฮาย่างลงข้างทางนี่มันไข้ตี มันแฮงแต่แบกเอาไม่แฮงแต่ฮ้อนเติมทวีคูณขึ้นไปนั่นคือชีวิตที่ขาดศีลธรรม เพิ่นว่าเที่ยวทางเยิน เที่ยวทางเวิงให้หาเที่ยงบังใหญ่ เที่ยวทาง ไกลเที่ยวทางเยินให้หาห่มบังหัวเที่ยวทางไกลไทยทงให้มีพร้อม เที่ยวทางเยินเยินก็หาทิ้งบังใหญ่ๆเพิ่นว่าโบราณเพิ่นบอก หาห่มบังหัวก็คือหาคุณธรรมเฮานี่ละ หาคุณธรรมหาสติหาสมาธิหาปัญญานี่ละ ผู้ที่เพิ่นมีสติมีสมาธิมันสิได้แอมเพิ่นง่ายๆแนวสิไปเฮ็ดให้เพิ่นทุกข์อกทุกข์ใจ แนวสิไปทำให้เพิ่น ลำบากใจจิต ชีวิตบ่ได้ทุกข์นำแล้วซ้ำกันกับคุณหมอรักษาโรค คุณหมอรักษาคนป่วยน่ะ คุณหมอฉีดยาผ่าตัดคนเจ็บนี่ล่ะ ผู้เป็นพี่เป็นน้องน่ะพอล้มพอตายสิเป็นลมนำกันย่างก็มีหม่องย่างนั่งก็มีหม่องนั่ง หวนอยู่ จากฟังข่าวอยากได้ยินข่าวว่าปลอดภัยแล้ว เจ็บบ่ได้ตายบ่ได้แม้แต่ความตายก็ไม่ยอมจากพลัดพรากจากเจ้าอยู่ซ้ำนั่นนะ แต่ว่าฝ่ายคุณหมอเขาก็ซอยอย่างเต็มที่ ผ่าตัดซอยนู่นนี่พอเอามาฟังใจขาดปุ๊บสิประจรเศร้าเต้นเขาก็ ว่างเครื่องใหม่เครื่องมือไปกินข้าวเที่ยงเสยสั่นเหรอ เขาก็ปล่อยเวียนเปเอาไปของเขาห้องดับจิตเฉยมัวเฮาผู้ยึดกันพิธีบันผู้เป็นพี่เป็นน้องสวายไป เป็นล่มน้ำกันไป สันจิตของพระอริยเจ้าจิตของผู้ปฏิบัติที่เพิ่นบ่ยึดมันก็คือกันกับคุณหมอรักษาคน ซอยเต็มที่ภาวนาเต็มที่หั่นละไปมีหยังเกิดขึ้นก็คือปล่อยว่างได้ อ้าวพี่น้องญาติโยมบ่ได้เว้าหลายยายห่างเด้อแต่ละมื้อก็ดี พอแต่ส่งข่าวส่งข้าวเพราะว่าลูกหลานก็พากันครูบาพระสงฆ์เฮาพากันย่างทำความเพียรมาหลาย ฟังธรรมะวันนิดพ่อได้จิตแจ่มใสพ่อได้ขอคิดพ่อเป็นบ่เสียขอวัดไปเนาะ ก็คอยฟังคอยกันไปเรื่อยโมทนาพี่น้องญาติโยมทั้งบ้านผู้ติดตามรับฟัง ผู้สนับสนุนโครงการเด้อนี่เป็นโครงการ จาริกธุดงค์ธรรมยาตราเพื่อมิตรภาพไมตรีมิตรภาพไมตรีไทยกัมพูชา เวียดนาม ที่จริงบุญละจะขึ้นหอดลาวหอดยังบุญละแต่เวลาเฮาก็บ่เบิ่งซะก่อน เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคน เอาคุณงามความดีมาให้โมทนาน้ำกันทุกหม่องทุกบอนที่ได้ยินได้ฟัง บุญรักษาธรรมคุ้มครองอยู่ดีมีกำลังใจ รักษาจิตรักษาใจให้มีความสุขความปกติสุข เข้าสู่ธรรมะเข้าถึงร่มเงาพระศาสนาถึงพระรัตนตรัยน้ำกันทุกท่านทุกคนนั่นเด้อนั่นเทิน
สาธุ